โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายโคมวิสาขประทีป โดยมีครอบครัวลีพัฒนพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีมุทิตาสักการะพระก่อเกียรติมหาวังโส เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 60 ปี โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรม และฟังปกิณกธรรมจากพระก่อเกียรติมหาวังโส เมื่อถึงเวลาสว่าง พระมหาประภาส ประภาโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซีแอตเติล เป็นประธานสงฆ์จุดวิสาขประทีป และกล่าวเชิญครอบครัวรีพัฒนพันธ์ เป็นประธานจุดโคมเอก ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดโคมวิสาขประทีป และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันเวียนประทักษิณเพื่อน้อมถวายบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ